ไปสุพรรณบุรีหน่อยครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูวงจรปิดก่อนขับย้อนสอนแล้วหลังจากนั้นเข้าใจว่าเป็นช่วงเวลาตีสี่นะฮะไล่ยิงอลิซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งและถนนสองฟากเนี่ยมันเป็นสองสถาบันเดี๋ยวดูนะฮะ
ค่ะ มาละ
เกิดอะไรขึ้นภาพที่หนึ่งครับเก๋
ค่ะ ไม่มีเสียงนะคะ ภาพนี้จะเห็นค่ะ มอเตอร์ไซค์นะคะ กับกลุ่มนี้แหละ กลุ่มรถกระบะเนี่ยมา จังหวะนี้เดี๋ยวจะลงมาค่ะ ซึ่งเนี่ยผู้ก่อเหตุมากันสองกลุ่ม มาพร้อมมอเตอร์ไซค์ดูมากันเยอะเลย เดี๋ยวจะไปจอดไว้ริมถนนฝั่งนู้น แล้วค่อยๆแห่กันมาบริเวณเนี่ยแหละค่ะ จุดเกิดเหตุตรงนี้
อ่ะนี่คือตัวที่หนึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุกำลังขับรถมาหลังจากนั้นเปิดตัวที่สองเลยนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุย้อนสอน
ตัวที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ย้อนสอนหมุนกลับมาเนี่ย
นี่ หมุนอย่างนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวดูตัวที่สองนะฮะเพื่อจะมาดูว่าอลิอีกฝั่งหนึ่งมาหรือยัง
อ่า อยู่ตรงนี้ไหมอืม
เดี๋ยวดูนะฮะขอดูภาพตัวที่สองฮะตอนที่ย้อนสอนกลับมาย้อนแล้วนะฮะ
อ่า มาแล้ว นี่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 
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมฮะพอย้อนสอนเสร็จสับปุ๊บแก๊งนี้ทั้งหมดก็จะมารวมตัวกันหน้าร้านแล้วก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วถืออาวุธเพื่อจะไล่ล่าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นนักเรียนต่างสถาบันดูตัวที่สามเลยฮะ
มาละ ตอนนี้กลุ่มคนที่เขาเป็นกลุ่มฝั่งคู่อริเนี่ยเขาซ่อนตัวอยู่นะ
นี่ดูนะฮะแล้วล่ากันอย่างนี้เลย
อืม
ปิดถนนล่านะฮะ
ค่ะ
เป็นศึกสองอ่าเขาเรียกว่าปิดถนนล่าเป็นศึกสองพื้นที่สามชุกปะทะศรีประจัน
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าสามชุกปะทะศรีประจันเกิดอะไรขึ้นนี่กำลังไล่ล่ากันนะฮะเพราะนี่สองอำเภอนี้ก็คือในสุพรรณบุรีหลังจากนั้นคุณผู้ชมทีมงานตัดไปที่ตัวที่ห้าเลยพอดูตัวที่ห้าฮะอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เขาเริ่มรู้แล้วว่ามีเด็กสองสถาบันกำลังเปิดศึกกันตอนรุ่งเช้านี่ฮะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้ามาสงบมาเคลียร์เหตุการณ์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสามชุกกับศรีประจันล่าสุดนอกจากจะมีการย้อนสอนมีการใช้อาวุธเข้าใจว่าน่าจะเป็นการยิงกันเส้นตรงนี้คุณผู้ชมฮะคือถนนสุพรรณบุรีชัยนาทตำบลศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีตรงข้ามตลาดอำเภอศรีประจันทีมข่าวของเราลงไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะเปิดภาพจุดที่เกิดเหตุเทียบเคียงขึ้นมาด้วยคุณผู้ชมจะเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยวันนี้จะเห็นว่ามันมีพวกกรอบกระจกหน้ารถมอเตอร์ไซค์แตกกระจายแล้วก็จะมีพวกเศษหินซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นผลพวงจากการที่แก๊งวัยรุ่นเขาขับรถมาแล้วเปิดศึกปะทะกันผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพักนะครับศรีประจันวันนี้ไปเจอแก๊งวัยรุ่นสิบกว่าคนฮะกำลังอยู่ที่โรงพัก แล้วแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้คุณผู้ชมฮะให้ปากคำเขาเรียกตัวเองเนี่ยนะครับว่าเขาเป็นกลุ่มศรีประจันนี่ฮะ โดยถามว่าศรีประจันเกิดอะไรเขาบอกว่าพี่เอาจริงๆเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ชายที่ต้องมาตีกันเลยแต่ต้นสายปลายเหตุมันมาจากพวกผู้หญิงผู้หญิงสามชุกไปตบผู้หญิงแก๊งศรีประจันหลังจากนั้นพอศรีประจันโดนตบศรีประจันก็ต้องออกไล่ล่าจนกระทั่งเมื่อคืนนี้อย่าเรียกว่าเมื่อคืนขออภัยรุ่งเช้ามาเจอว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะสามชุกอยู่อีกฝั่งหนึ่งศรีประจันมารวมตัวก็เลยเกิดการเปิดศึกกันเกิดขึ้น ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าเมื่อคืนนี้กลุ่มที่พวกเรากำลังคุยอยู่นี้เป็นกลุ่มศรีประจันเขาอ้างว่าพวกเขาต้องเป็นฝ่ายทิ้งรถเพราะทางฝั่งกลุ่มสามชุกมีปืน
เขาเขาโทรมาว่าเขาโดนโดนปิดเขาว่าพวกละพวกนั้นเขามาเยอะ ผมก็เลยออกมาช่วยเขา ผมมาถึงสะพาน เอ่อเกือบถึงใต้สะพานลอย ผมขี่ไปจะถึงแล้วครับโอ้โหเขาฟักปืนออกมา ผมเลยต้องวนกลับเข้าตลาด และพวกพี่ผมก็โดนน่าจะโดนดักเพราะเขามากันเยอะ
อืมมาเยอะเขาก็เลยโดน
ใช่โดนโดนดักแล้ว
ไปรถหลบหนีไป
ใช่ครับ
พอหนีไปปุ๊บมันก็เหลือแต่รถ
ใช่ใช่เลื่อยรถ
มันเหลือแต่รถเขาก็เลยทำรถ
ใช่ครับ
คือทางฝั่งศรีประจันเนี่ยเมื่อคืนจะเป็นฝ่ายเพียงพล้ำล่าสุดเราไปคุยกับเอนะฮะเอเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังขี่รถกันมาสามคันปรากฏว่าโดนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือฝั่งสามชุกให้กล้วยแล้วฝั่งสามชุกก็บอกมึงสดเหรอมึงสดเหรอตอนแรกก็คิดจะดวลกันสุดท้ายสู้ฝั่งสามชุกไม่ได้ทิ้งรถคุณผู้ชมเชื่อไหมเจ้าตัวบอกพี่รู้ป่ะรถผมเพิ่งซื้อมาสี่เดือนซวยเลยสุดท้ายโดนสามชุกตีเละเลยฮะ
เข้าเรียกให้จอดครับ แล้วก็เอาขวดเฟียงครับ ขวดเฟียงมาก่อน แล้วก็ทีนี้ผมก็วิ่งหนีกัน วิ่งหนีเขาก็ทุบรถเลยครับ เข้าทางเบิ้ลรถแล้วก็ตะโกนครับ ตะโกนด่านู้นด่านี้นะครับ
ชื่อใครสักคนหนึ่งไหม
ไม่เลยครับ เขาบอกว่ามึงสดแล้วมึงออกมาเลยครับก็ไม่รู้ครับมือหนึ่งออกใหม่เลยครับ
อืมเป็นฮอนด้าอะไรฮอนด้าเวฟไหม
Honda Wave ร้อยสิบครับ ตัวใหม่ล่าสุด
คุณผู้ชมครับแล้วเมื่อคืนนี้นะฮะมีน้องเขาถ่ายรูปรถใช่ไหมครับเก๋
อืม ใช่เป็นคลิปหลังเหตุการณ์นี่แหละค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยเขาซ่อนตัวอยู่เขากลัวจริงๆฝั่งอีกฝั่งนึงมาเยอะนี่ไง รถเขาเละเลยเห็นไหม้
โอ
เนี่ย
นี่กลุ่มศรีประจัน
นี่กลุ่มศรีประจันที่
ที่เป็นฝ่ายเพียงพล้ำสามชุกซักเสร็จแล้วสามชุกหนีเลย
ใช่ ก็ไปเลยอืม
และนี่คือรถของเขาฮะที่เขาต้องจอดทิ้งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเองต้อง
ค่ะ
อันนี้รถนู้นหรือไง
เรียกคุย
เนี่ย
โอ้รอดไป
แค่นี้หนีไป
มาหลายรอบ ไม่รู้ว่าตรงตรงเนี้ยผมไม่รู้เลยพี่เขาบอกว่ามาถึงนี้ปุ๊บมันมาตรงนี้กันแล้วที่ฟังโน้นแล้วว่า
เรื่องนี้มันมาจากสองกวนผู้หญิงตบกันแล้วลามมาเป็นมาเจอกันบนถนนวันนี้เราไปเจอน้องเดียกับน้องปูนนะครับเป็นสาวต้นเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
สองคนนี้ให้เหตุผลว่ายังไง
ค่ะ สองคนนี้บอกอย่างนี้ค่ะ
ว่ายังไง
บอกอย่างนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยมีเรื่องเหตุการณ์เนี่ยคล้าย ๆ กับว่าตัวของอ่าตัวตัวน้องคนหนึ่งเนี่ยคุยกันกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วไม่รู้เรื่อง แล้วเคยตบกันมาก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าเพื่อนที่อยู่ในฝั่งสองกลุ่มเนี่ยฝั่งของศรีประจันที่มาหาเรื่องเนี่ยนะคะเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาไปฟ้อง แก๊งผู้ชายเนี่ยก็เหมือนแบบโชว์พลังไม่ค่อยพอใจพอวันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มของน้องผู้หญิงเนี่ยไปกินไปไปปาร์ตี้วันเกิดมาพอกลับมาเจอพอเจอกลุ่มนี้เท่านั้นแหละค่ะกลุ่มนี้ก็เลยเรียกพวกมาเพื่อจะดักตี
อืม อ่ะ เพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้สามชุกไปตบศรีประจัน
ใช่
จนกระทั่งศรีประจันนี่คือพวกศรีประจันนะฮะผู้หญิงก็เลยแห่ไปฟ้องผู้ชายเอาง่ายๆพวกผู้ชายบอกอ้าวได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้
ค่ะ อืม อืมอืม เคลียร์ อืม
พวกศรีประจันก็เลยจะไปเล่นสามชุกแล้วบังเอิญเมื่อคืนเจอกันกลางถนน
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนอกจากผู้หญิงโดนตบกลายไปว่าผู้ชายเมื่อคืนนี้ก็เพียงพ้ำอีกศรีประจันโดนฟันรถอีกเป็นเพราะน้องสองคนที่ไปฟ้อง
ค่ะ
ฟังเสียงน้องสองคนหน่อยฮะ
คือมันเป็นการนัดเคลียร์กันไหมเรียกว่านัดเคลียร์ไหม คือมันมีสองฝั่งเนี่ยมีฝั่ง มีฝั่งอะไรบ้าง มีอยู่สองฝั่งมีมีฝั่งเรากับฝั่งเขา
อ่ะ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin T V และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ